ขอร้องละ <laughs> เราอยู่บนนี้ทั้งวันเลยได้ไหม ข้างล่างวุ่นวายมาก แท้จริงแล้ว SPIDER-MAN คือเด็กหนุ่มที่ชื่อปีเตอร์ปาร์เกอร์ ฟังนะผมไม่ได้ฆ่ามิสเตอริโอ โดรนต่างหาก โดรนพวกนั้นเป็นของเธอ หมายถึงอะไร
Now.
ขอบอกเลยนะ ฉันไม่อยากโกหกเธอ แต่จะบอกคนอื่นยังไงว่าเราเป็น SPIDER-MAN ตอนนี้คนรู้กันทั่ว ฉันไม่ได้ห่วงตัวเอง แต่มันกำลังทำร้ายคนอื่น ฉันคิดอยู่ว่าจะแก้ไขเรื่องทั้งหมดนี้ยังไง ไงปีเตอร์ มีอะไรถึงมาเยี่ยมล่ะ ขอโทษที่รบกวนครับ เราปกป้องคนครึ่งจักรวาลด้วยกัน ไม่ต้องสุภาพแบบนั้นก็ได้ โอเค สตีเวน ไม่ชินหูแต่อนุญาต มิสเตอริโอเผยตัวตนผม ชีวิตผมพังพินาศ คุณช่วยเสกให้เรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นได้ไหม สเตรงอย่าใช้เวทมนต์นั้นเด็ดขาด มันอันตรายเกินไป ได้ ไม่ใช้ คนทั้งโลกจะลืมปีเตอร์พาร์เกอร์คือ SPIDER-MAN เดี๋ยวทุกคนเลยเหรอ เหลือไว้2 คนได้ไหม เวทมนต์ไม่เลือกคน แปลว่า MJ จะลืมทุกเรื่องที่เผชิญกันมา อย่ายุ่งยากกับเวทมนต์ โอ้ไม่แล้วเนทเป็นเพื่อนซี้ของผม ป้าเมย์ก็ควรรู้ความจริง
หยุดต่อรอง
อย่า เรียบร้อยแล้วเหรอ เราเปลี่ยนแปลงเสถียรภาพของกาลและอวกาศ มัลติเวิร์สเป็นสิ่งที่เรายังรู้น้อยนิดจนน่าเกรงขาม ปัญหาคือนายพยายามใช้ชีวิตสองแบบ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งอันตรายมากเท่านั้น <laughs> จงระวังในสิ่งที่ต้องการปาร์เกอร์ ว่าไงปีเตอร์ SPIDER-MAN No Way Home เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์